สบายดีพี่น้องอีกรอบพี่น้อง มันกำลังไปอาบน้ำ กะจักหน่อยกะเตรียมเมือแล้วพี่น้อง ตอนนี้กะบ่ายโมงกว่า เผื่อเมือแวะหั้นแวะนี่อีก โอ้ย
เมือแล้วบ่ เมือแล้วบ่
ล้างก้นให้นำเด้อบางทีนะ
เบิ่งแน่เฮ้ย
คอน่ะโจกเลยเด้อคอน่
ะ เบิ่งลูกหลานเบิ่ง บ่ไห้ บ่ไห้
เอาแล้ว เอาแล้ว อาบน้ำกะแขะ สงสัยพ่อมันพาแขะแน่ๆเลย พ่อมันขี้คร้าน บ่ แม่กับพ่อมันบ่พาแขะนะ ฮะ
บ่ทันได้อาบเลย
บ่แล้วเอาออกด้วยแพโตมีน้ำ จั่งให้มันนอน
กอดเอาแน่ เออ นอนอย่าพาปง หนาว
โอ้ย
เออ หนาวถืกนะ
ซังมันเด้
น้ำกะมันบ่อุ่นแฮง
เสียงไห้หั้นนะ
มันบ่อุ่นแฮง น้ำเฮาต้มเอาได้
แน่นี่บ่ไห้อันกลางคืนน่
ะ บ่นี้
ป้า
โอ้ หนาว
หนาว หนาว
เสียงดัง
เนี่ยมันคือคอหักกะแม่มนั่นน่ะ ผู้แม่ก็ได้
ของบ่แนวนั้น
ปิดแอร์มันก่อน ปิดแอร์ก่อน
ปิดแอร์ก่อนเฮ้ย ลูกตัวหนาว
สินุ่งเสื้อให้แน่ ให้มันอุ่น
อุ่นก่อน
มันยังแห้งจั่งใส่แป้ง
มีอยู่บ่
แม่บ่ต้องใส่
บ่ต้องใส่ดอก นุ่งโลด เมือเฮือนจั่งมัน เมือเฮือนจั่งสาหัว
ปั่นน้ำ
อันนี้มันบ่ร้อน มันก็รีบ
อันหลังเด็กน้อย หลังคนเด็กน้อยน่ะ อันหัวน่ะสิเป็นมัน เป็นอันไขมันน่ะเด้ เด็กน้อยหลังคนน่ะ เออ
นี่มันเป็นตอนเป็นตอนไขมันออกมา เป็นตามัน
แม่มันกินมันหลาย เออ อันลางคนเพิ่นเกลี้ยงเด้
เออ แม่นอยู่
หมอเพิ่นเอาออกมาแล้วนำหลังเลย
เอ้ย มื่นตาม่องๆ
สบายโตแล้ว
เพิ่นฮ้ายเขา เขาหาอาบน้ำให้
จับปีนว่าลูกอาบว่าละเคียด <laughs> จับว่าลูกนั่งว่าละเคียด แย่งแย่งแย่งว่า
งา งา ว่าซั่น โอ้ มีมดเดียดเนาะ
เอ้ย มีอยู่แล้ว นอนอยู่ซั่น
อยู่ชั้นสอง มดเดียดขึ้นมาเสย เอ้ย เฮ้ย แต่ซัง มันบ่เจ็บท้อง แม่มันบ่เจ็บท้อง มันบ่ให้แม่มันทรมาน
บ่เจ็บจักดี มาเลยเพิ่นว่านั่งกินเฉย เพิ่นออกอยู่เนาะ
นั่งกินกะบ่อายกะบ่อายเสยแม่ก็ได้ เจ้ย เจ้ย เจ้ย
เฮาเนี่ยตะลึงนะ
ซังมันเด้
เขาอาบน้ำให้ลูกเขาน่ะ ของยามดำนาเนาะ บ่ได้มีไผ อยู่กับผัวสองคน เอาน้ำมาเฮ้ย อาบแล้วกะขัดตะหมาดนั่นแหละ เขาเจ้ามาเห็น
เขาเจ้ามันเป็นขนผึ้งๆ มาตุ้มมาฮ้อง
ขาออกบ่
คลอดลูกแล้วออกมายังนั่งขัดตะหมาด หมอฮ้องนำกะกาก มันบ่ได้เจ็บคือว่า
มันจอดแล้ว จอดไวเด้
มันบ่ได้เจ็บ นั่งรถเมือฮอดเฮือนแล้วกะเมือฮอดแล้วกะขัดตะหมาด
ສຽງກີກາກກີກາກຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ນະ ຄົນປ່ວຍຄົນໄຂ້ຕື່ນເບິດ.
โรงพยาบาลชั้น 2 วันนี้มีอะไรแปลกๆ มา
ໂຮງພະຍາບານມັນເດ້ ມັນກະເລີຍໃຊ້ສຽງແນ່. ແຕ່ກີ້ນະຄົນຫຼາຍໄດ໋ໃນລຸ່ມນັ້ນ.
ມາ ມັນກໍມາເກີດອັນນີ້ມາເກີດ.
ເຂົາໃຫ້ອອກ.
ຊັ້ນລຸ່ມນີ້ເດ້.
ນີ້
ເກີດຊັ້ນລຸ່ມນະ.
ເຂົາໃຫ້ອອກບໍ່?
ໄວ້ຫັ້ນເດ້.
ຄົນເປັນຫ້ອງລວມ ເຂົາໃຫ້ໄປຢູ່ຫ້ອງໃໝ່.
ມັນມີຕຶກໃໝ່.
ເຂົາຊິສ້ອມແປງ.
ແຕ່ກີ້ຢູ່ໃນນີ້ແລ້ວ ບໍ່ຫາມາໄດ້.
ຕຶກເດັກຢູ່ ອັນນີ້ມັນເປັນຕຶກພິເສດ.
ເຂົາອີ່ແມ່ກໍນອນຢູ່ໃນ ເຂົາແມ່ໃຫຍ່ກໍນອນຢູ່ໃນໜ້າໝ່ອງໄປຊື້ກັບເຂົ້ານະ.
ອຸ່ນລະບໍ່?
ແຖວນັ້ນນະບໍ່?
ຂອງບໍ່ໄດ້ນອນຫ້ອງພິເສດ ໄດ້ນອນຄືນດຽວ.
ຖົງມືຖົງຕີນນະ.
ເຮົາຂຶ້ນມາຮອດພີ້ກໍ 4 ໂມງ 4 ໂມງກວ່າເຮົາກໍໄດ້.
ເບິ່ງແມ່ເພິ່ນຕຽມຂອງໄວ້ຕັ້ງແຕ່ຢູ່ທ້ອງພຸ້ນ ຊື້ໃຫ້
ກອງໄວ້ໃນນີ້.
ໃສ່ໃຫ້ມັນໂລດນະ.
ໃສ່ໂລດແຫຼະ.
ແມ່ ມັນເຊົາເລີຍ.
ຕາຫັ້ນນະສູ ເອີຍ ຈະເປັນຄືພໍ່.
ຖ້າລູບໜ້າ 2 ບາດໜຶ່ງ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ ໝໍໄຫ້ເລີຍຢາ.
ໃຫ້ກັນໜ້າຄ້າງ.
ເມື່ອແມ່ໃຫຍ່ຊູກໍບໍ່ກ້າບາຍອີກແລ້ວ ມັນນ້ອຍໂພດ.
ແຄ່ນັ້ນແຫຼະວະ.
ລູກແລ້ວກໍນ້ອຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ອອກ.
ບໍ່ ແມ່ດອງນັ້ນແຫຼະ ດອງຕໍ່ດອງແລ້ວເຮົານີ້.
ດອງຕໍ່ດອງເອົາກັນແລ້ວບັດເມືອນີ້.
ໜ້າຕາ
ເມຶອງນະ ຂໍພັກຜ່ອນ ງາມເນາະ.
ໜ້າຕາເປັນຕາຊັງ.
ກູຢ້ານດອງໜິງດອງຢູ່ກູວ່າ.
ນ້ຳຕາຊັ້ນດຽວບໍ່ລູກບໍ່? ຕາຊັ້ນດຽວນະ ປາກກັບຫູດັງນະ ຕະແມະຕະແມະຢູ່ ຈະ ອາເຢີ ເບິ່ງດູຄິ້ວເດ້ ຊິບໍ່ຄືບັກດາວແນວໃດ.
ອາບນ້ຳແລ້ວລະໝໍສະບາຍໂຕແລ້ວເດ້. ເຊັດຜົມນະເອີນອນ.
ໝໍເຂົາມາເຫັນຄືຫໍ່ຫຼາຍແຊວລະຫົວ.
ດຽວມັນໜາວ.
ເຮົານະ ຜ້າແພນວມໆຫັ້ນເດ້ ເຂົາເຈົ້າຫໍ່ໃຫ້ຜືນດຽວ.
ໝໍຫໍ່ຜັດຄັກແທ້ໄດ໋ເຂົາເຮັດ.
ເອີ ເຂົາເຈົ້າກ່ຽວ
ປານນອນ.
ປານນອນເຂົາເຮັດ.
ກ່ຽວຜືນດຽວເລີຍ ເຂົາເຈົ້າເຮັດ.
ບິດກ່ຽວກັນເລີຍ.
ຫູເພິ່ນນະ ເວລາອາບນ້ຳກະบี้ອອກນະເດີ ຫູເພິ່ນນະ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ຂອງອາບໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງກະແຈ້ນເລີຍ.
ມັນຊິຕິດບໍ່ບັກຫຼ້າ ເອີຍ ເອີຍ ຕານັ້ນນະ ຜູ້ໆ ແຮງກະຍືດຂຶ້ນ.
ອີອັນນີ້ມາເລີຍ ມາອາບນ້ຳໃຫ້ກູບໍ່? ໂອ້ຍ
ຍືດຂຶ້ນ. ຫຶນ ຊັງເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຄັນແຂ້ວ.
ເຊັດມັນແຫ້ງ ມັນຈັ່ງບໍ່ເປັນຫວັດ. ຜົມເສັ້ນນ້ອຍໆ ຈັບມັນແຮງໆໂລດ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານມັນເຈັບ.
ເບິ່ງເດີ ຊິເອົາ
ໃຊ້ ໄຂເບິ່ງດູ ປີນະຍານຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຄືຫ້ອງບັກຫຳເຕີນ.
ລ້າງອຶກະຮອດບໍ່ຫຼອນຄັກຊ້ຳບໍ່ຈັກ.
ເຊັດເອົາ ເອົາຜ້າປຽກນະມາເຊັດເອົາ.
ມັນແພ້ ຢ່າສູ່ໃຊ້ເດີເອີນອນ ກະດາດປຽກນະ ຜູ້ແພ້ກະແພ້.
ເອີຍ ຜ້າຕີນກະບັກໃຫຍ່
ຖ້າມັນຂີ້ກະເອົາສຳລີຈຸ່ມນ້ຳເຊັດເອົາ.
ມັນຊິໄດ້ແນວໃຜ ຜ້າຕີນບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ກະດາດປຽກນີ້ນະ ຜູ້ແພ້ກະແພ້.
ແພັດ ແພັດ.
3 ໂລ น้องเหนือ
มันซุ่มเด้ โตนี้ต้องได้เอาออก
เหนือเอ้ย อ่ะ ย่อ สิเอาออกนี่ มึงได้ย่อแล้วมึงย่อเลย มันจั่งบ่ได้บายหลายเทื่อ
นุ่งเสื้อก่อน
ใส่เสื้อก่อน
เดออกมาลูกแขน
มันกะแฮงของมันเด้
อ ครึ่งไว้ กระดุมโตนี้บ่หลุดดอกบาดนี้
พวกนี้มาเลย แต่กูหมอว่า แต่กูอยู่กับพ่อกับแม่กู <laughs> โอ้ ใส่เสื้อมีบักติ่งอีกเว้ย พุ้นน่ะ ผู้คนน่ะนะ
นอนเด้อ มื้อแลงอย่าไห้เด้อ อาบน้ำ
คนเป็นตาค้ำเป็นตาคูนแท้ๆนี่ พุ้นน่ะ ผู้
มื้อแลงน่ะนอน
อย่าเฮ็ดคิ้วยุ่งหลายลูก คิ้วเจ้าน่
ะ มื้อแลงน่ะนอนเบิดคืน
เอ้ย เบิ่งดูเหอะ นี่คือการ์ตูนนี่ ผูกในคอเพิ่นก็ฮอดไขมันฮอดบ่ออกซ้ำ ขอบมีแต่ไห้
FC สิว่าจับขาลูกเขาหิ้วอีกแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่
ขอบไห้นะ
บ่หิ้วบ่สิเฮ็ดได้ซั่นน่
ะ
จับหิ้วแล้วเนาะบักหล่า
หิ้วแล้วแหละ
จับหิ้วเลย
ลูกเฮาเองเฮาก็จับขาหิ้วแล้วได๋
แข็งแรงไว
บ่แม่นเว้า
เด้อ มันน้อยเด้ เฮาสิไปส่วน
เฮาสิไปประนีประนอมลูกหลายบ่ได้นะ ย่านลูกเจ็บนะ กะเฮ็ดธรรมดา บ่แม่นว่าสิเอาจนแบบเนาะบักหล่า
จับขาหิ้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดมันแฮงดอก ค่อยหิ้วอยู่
เอ้ย ข้างเองเด้ออันนี้
ให้ย่าเทนเช็ดหัวให้เด้อ มันยังซุ่มอยู่เด้
อ เบ้อ เจ้า คือเพิ่นเห็นนี่ เฮ้ย
โอ้ ไก่น้อยไปหาทางแถวตลาด
ปีมันคือแดงแนวนั้นเฮ้ย
เอ้า คนขาวนั่น
เฮามักเติ้นมาคือจั่งว่าแหล่ๆ ปีเพิ่นน่
ะ แหล่พะยาน อันนี้นะคนขาวหามัน
เวลาป้าสิเช็ดก็กุมกันแล้วบาดนี้ หยิบ หยิบแนวนี้ หยิบอัน
เอาทางส้นสั้นกะดอก
หยิบจนได้หยิบออกเพิ่น
มันเช็ดยากบ่
มันแห้งแล้วแหละ
เริ่มแห้งแล้ว สองสามมื้อมันก็หล่น
บางคำน่ะ 4 คืนก็หล่น
แน่ ผู้หล่นไวก็ไวเนาะ เอาไว้ 7 คืน
ถ้าเอาอันน่ะใส่ ขี้แมงไยหั่นเด้
หัวป้อมๆ หน้าป้อมๆ
ขี้แมงไยให้มัน
โอ้ย หำเอ้ย มันเป็นตาซัง
มันนั่นน่ะบ่ หล่นแล้วนะบ่
เออ บ่ทันได้หล่นก็ใส่
สีมา
สีมา
บ่ได้ทาแป้งให้กะจาม
เช็ดหัว ย่าเทนเช็ดหัว
ใส่ถุงตีนให้ แน่ จั่งได๋ก็หลับเด้อบาดนี้
สบายโตแล้วเด้ หากในคอก็ล้างทันได้คักซ้ำ หมอไห้เลยอย่า
เฮ็ดอีแม่ เฮามีแต่อีแม่ได้อาบน้ำให้บักหำให้อีลอยนะ ลาวเฮ็ดนั่น ฮูดัง หูเพียน ลาวเพียนคือหยังนี่ ลูบขึ้น เออ ลาวเพียนให้นะ
อันนี้ก็ลูบลงแล้ว
คือว่าแหละ ลางคนก็เป็นนำคน สิดึงไปได้มันก็บ่ขึ้นฮูดังนะ แข้งก็แบดอยู่ห่า ย่านคง
อาบน้ำใส่น้ำยาจั่งล้างให้
คุมื้อนี้คือว่ามันมีแพทย์มีหมอ ดังแหมบก็ไปเสริม ตาชั้นเดียวก็ไปเฮ็ดสองชั้น โถ เอ้ย หล่อขนาดเว้ย
ได้อาบน้ำแล้วเย็นกะโตบ่
หล่ออีหลีเฮ้ย
มีแฮงแล้ว เออว่ะ
ถุงตีนอันนี้น้อยเนาะ
โอ้ย
มันจนมันกำลังอยากบักเขาน้อย มันบ่ได้อันนั้น
น้อยก็น้อย
น้อย มันน้อยโพด บ่มีบ่โตใหม่นั่น
เอาหมวกมาใส่ให้แน่ ไอ้เข็ม
น่ะ นี่คือคนฮู้จักความนี่เนาะสู เบิ่งเมาๆอยู่
มันเย็น
นี่แหละ มืออยู่นี่แหละ
มันสูง ไปคืน
มีซีเมนต์
นี่กลับคืน
อ้าว
มันขาด
บ่ได้
โอ้ย ของหรูหราเนาะ
แม่นดิ
พี่น้องเอ้ย แม่ดองก็ใส่ของ
โทรศัพท์บ่เป็น
แม่ดองใส่ของไฮโซบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ไปใส่ดาว
โทรศัพท์บ่ติด
เพิ่นหัวเสร็จแล้วหัว เฮ็ดมาได้ก็บ่
เฮ็ดได้ก็บ่ออก มันเป็นแนวใดก่อเดี๋ยวนี้
มันตายบ่
มันตาย
มันตายแล้ว ประมาณนั้นน่
ะ จัดการมันโลด มันตาย
จัดการมันโลดบ่ บ่ออกแล้วบาดนี้
นี่ เอาตัวนี้นะ มันจะ โอ๊ย ใส่บ่
แน่ หลุดซ้ำ
ใส่
บ่ทันได้ใส่บ่
มา มา ตู้ตีนมา
แม่นบ่
อีหยังมันคือน้อย คือเห็นว่าของแรกเกิดกะ
อย่าให้นอนข้างเดียวเลยเด้
อ เขาซื้อมาให้บ่เลย
เขาซื้อฝากมาให้บ่
สั่งออนไลน์นะ
อะก้อย มันจะน้อย
มันสิหักเด้ เห็นบ่
เห็นว่าแรกเกิด มันกันแรกเกิดเกินอัน
เห็นบ่ ถ้าเฮาซื้อเองมันสิยืดๆ
ในเฮือนป้าแหล่นั่น
โถ อย่านอนข้างเดียวเลยเด้อ เห็นบ่ หำ มึงตาเสื่องติหำ บ่
จับดูไอ้หน่อย จับตีน
บ่เทน มันตาเสื่องบ่บักหำ
มันตาคือหยังแม่เฒ่ามัน ย่ามัน
หัดกะหัดโลด ของพ่อกับแม่มันซื้อน้อยโพด
หัดน้อยโพด เพราะมันก็บ่ได้น้อยเนาะ มันก็บักใหญ่เฮ้ย เขาเฮ็ดแนวใดก็สิซื่ออยู่บ่ บาดมีแฮง มื่นตาเมาๆอยู่ บ่หำ เปิดโลดบาดนี้ ฮ้อนแหละ
สบายกะโตแหละ นอนเด้อ มื้อแลงอย่าไห้เด้
อ หำอย่าไห้เด้อ จักหน่อยเขาก็พาเมือบ้านเฮา
จักหน่อยก็เมือหาแม่ใหญ่จ่อย
จะแม่นฮู้
ฮู้ตอนนี้แหละ
คนคือบ่ คนหน้าตาก็คือผู้ฮู้อยู่ได๋ มันสิฮู้อยู่
มันก็ฮู้คือพ่อมันนั่นแหละ
อ้าว ปกให้บาดนี้ เอาผ้าแพรมาปกให้
กระดุกกระดิก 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 ซังมันเด้
ห่อมันโลดแคท
ห่อก็ดี เหลือน้อยเดียวหนึ่งแนวห่อ
ห่อมันโลดนี่
สิหัวซะดอกพี่น้องเอ้ย แนวห่อก็เหลือน้อยเดียวหนึ่ง พับไปเบิดเลย
นี่โลด
ซะมาปี้แต่เขาเฮ็ดโลด โอ้ น้องเหนือนี่
แต่งอาบน้ำใส่ชุดใหม่
ชุดใหม่
มึงสิเป็นจั่งใดบัด บักหำเอ้ย
ลองเบิ่งมื้อแลง สบายโตแล้วนอนเบิดคืนบ่จัก
อันแม่น่ะบ่ได้อาบแล้วบ่น้ำน่ะ มีแต่เช็ดเอาบ่
ว้าย โอ้ย เดือนหนึ่ง
เช็ดก็ยังทันเช็ดซะนะ
บ่ แบบคันเมือเฮือนเด้ซะ เมือเฮือนเฮาก็ล้างเอา
เดือนหนึ่ง
ล้างแต่แข้งแต่ขา
เออ ล้างหน้า
อันแถวหลังเขายังกะเอาผ้าเช็ด
เออ แต่ว่าน้ำห้ามถืกแผลเนาะ
ล้างแต่ขานี่ลงไป
เออ เฮาก็ล้างแต่ขาลง ทางเทิงก็เช็ดเอา
ล้างแต่ขานี่ลง
บอกแล้วบอก
ทางเทิงก็เช็ดเอา
ล้างแต่ขานี่ลงบอก
อันนี้สิไว้ใส่ โอ้ย สิได้ห่อเบิดมื้อ มื้อน่ะ
ก็สิ
เพิ่นยังแพงอยู่ อันผืนเดียวนะบ่
มีผืนเดียวนี่บ่ นุ่มๆ
ที่หมวกนะบ่
เหม็นดากหญ้าบ่ หือ จามสามบาด นอนเด้อ อย่าไห้เด้อ มื้อแลงเด้อ ยินบ่ บักหำอย่าไห้เด้อ ยินบ่ ฟังอยู่ได้เฮาเว้านะ
บอกเพิ่นบ่
บักหำอย่าไห้ ยินบ่ เอ้ย ช่างเด้
แห้งๆ เลย
หน้าตานะ จักแม่นเป็นตาซัง จะเบาะจะแบะ
เมื่อไหร่ไปเที่ยงกันจะได้อยู่จักมื้อแล้วสิไปชมดอกหมากพริกเลย
หน้าตาคือผู้หญิง
ไปแล้ว
วันที่ 7 ว่าซั่น
จะเบาะจะแบะ
ปิดวันพ่อ
จะเบาะจะแบะบ่ลูกบ่ ปากก็งาม
เอาผ้าแพรมาโปกให้อีกก็ได้ ไอ้เข็มอันนี้นะ มันเบา เนี่ยมันแบบ เฮาบ่ทันได้ เฮาบ่ทันได้จวดมัน
เมือกันเด้อบัดนี้เด้อ เห็นบ่ หำอย่าไห้เด้อ อย่าเป็นหมูเป็นหมา
อย่าลืมใส่แอร์เด้อ
อยู่ในสระ
ใส่ตู้เย็น
เอาลงเมือบ่
ใส่หลายๆ ชั้นเด้อ
เอาลงเมือก่อนบ่
ใส่หลายๆ ชั้นเด้อ
จะเอาไว้
ไปชิมา